ซายุต้องไปกับพี่เทนนะคะ พี่เทนเรากำลังโดนลมปะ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 คิซี่คิซี่คิซี่อุ้ยแต่ว่าเทนเขาหลุดอ่ะ แต่เราก็เข้าป้าเข้าป้าเทนพี่เทนเขาเข้าไงพี่เทนเขาก็เข้าไงพี่เทนเขาก็เข้าไงทุกคนฝากตัวรับใช้นายไปอีกหนึ่งนะคะทุกคนโอ้โห ปังปังปังว้าว ฝากตัวรับใช้นาย นายวันนี้เดี๋ยวซายุจะเป็นมือปืนรับจ้างนะคะทุกคนเพราะงั้นเนี่ยจองเลยละกันนะคะเพราะว่าซายุจะเป็นมือปืนดีมากทุกคนพวกนายต้องบอกว่าต้องมีการแบบสั่งด้วยแล้วล่ะว่าแบบฝากเป่าคนไหนนะคะนายอย่างนี้เลยดีป่ะรหัสห้องนะคะ806699นะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็มีคนที่เข้ามาแล้วนะก็จะมีคุณ S สามเหลี่ยมนะคะทุกคน <laughs> อ่านไม่ออกอ่ะเดี๋ยวเปิดทั้งทีมได้แล้วกันให้คอนนิตี้ได้ยินด้วยกันนะคะแล้วก็เอลสุไม่คมนะคะคุณอาเชอร์แล้วก็เปาหน่อยนะคะทุกคนไปกันเลยนะคะเอาล่ะทุกคน วันนี้ซายุจะมาเป็นมือปืนนะคะทุกคนมือปืนรับจ้าง หรือว่าจริงๆแล้วซายุเนี่ย ไม่เหมาะกับการเป็นมือปืนหรอกทุกคนซายุเหมาะกับเป็นนายจ้างมากกว่าหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนวันนี้ซายุจะแบบเริ่มต้นเป็นมือปืนก่อนทุกคนแล้วก็ตามถัดไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวซายุค่อยไปเป็นนายจ้างนะคะทุกคนเป็นไงทุกคนมือปืนรับจ้างว้าวมาในทรงวิทุกคนซายุใส่ skin ตุ๊จีนด้วยอ่ะนี่หาวว่าไอ้นี่
雪花飘飘，北风萧萧。
ไปเลย เป่าหัวผู้ขวางทางด้านนายของซายุก็เป็นช่องแชทไปก่อนแล้วกันนะคะช่องแชทซายุสรุปเป็นนายจ้างหรือรับจ้างเหรอคะปรีก่อนอื่นซายุจะเป็นมือปืนก่อนทุกคนซายุเป็นมือปืนแล้วตอนนี้ซายุลงสนามด้วยตัวเองไงเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวซายุเป็นนายจ้างเองทุกคน ดีป่ะดีป่ะดีป่ะ <laughs> เอาล่ะนะ Dragon Family ของซายุโอ้ ฟังดูแล้วมันเท่จังเลยอะ Dragon Family อะทุกคน ทั่วยุทธจักรนี้มันต้องเป็นของเรานะคะทุกคนเก็บให้หมดเฮ้ยแล้วซายุเจอกับเอลซูเหรอทุกคนแย่แล้วล่ะเราจะรอดไหมเนี่ย เอาล่ะทุกคนถ้าที่ซายุเคยจำได้ใช่ปะมันต้อง up skill กิ้งกิ้งก่อนทุกคน skill กิ้งก่อนเฮ้ยทุกคนดูดิโอ้โห skin ก็แดงไม่แรงได้ไงใช่ไหมทุกคน มาซายุต้องซ้อมก่อนซ้อมก่อนมันยิงกู ดูบาสุก้าทุกคน ซายุขอตั้งชื่อนี่ว่าบาสุก้า ทุกคนเจอเลเซอร์ทุกคนซายุเจอเลเซอร์โอ้นี่มันคือยุทธการขโมยเพชรหรือเปล่าทุกคนนั่นมันคือเพชร ใช่ไหมโอ้ยเจ็บเจ็บนะคะเจ็บจังเลยนะคะเฮ้ยพี่เทนโอ้ยนี่มันโอ้ทำงานเป็นทีมทำงานเป็นทีมครับสมแล้วที่เป็นมองโก พวกแกโอ้โห family ของซายุซายุเจ็บมากอะซายุควรกลับบ้านไปก่อนป้าทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนตอนนี้แบบว่าซายุมี family แล้วนะคะซายุบอกว่าพรรคพวกอะพลังมิตรภาพอะรู้จักป้าทุกคน ทุกคนนี่ไงพลังมิตรภาพซายุกลับก่อนดีกว่านะคะทุกคนคือแบบว่าตอนนี้ซายุยังเป็นมือปืนฝึกหัดอยู่นะคะซายุยังยิงไม่ป้องป้างหรอกนะคะทุกคนต้องกลับบ้านไปเติมเลือดก่อนทุกคนใช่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 นะคะ ทำไมอ่ะซายุจะเป็นมาเฟียเข้าใจปะ เดี๋ยวเนี่ยพรุ่งนี้ซายุคุมหมดดูพี่เทนซายุซะก่อนพี่เทนซายุยังไงโอ้โหพี่เข้าไปแบบว่าเสียเลือดฟรีนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนมาแล้วมาแล้วนี่ไงคิวเล่นคิวเล่นมาแล้วเพื่อนซายุสตาร์ซายุช่วยเพื่อนเฮ้ยมีคนมามีคนมาซ้ายมีคนมาซ้าย มีคนมาซ้ายลูกพี่โอ้โห เฮ้ยเป็นไงล่ะให้มันรู้ซะบ้างนี่แหละพลังของ family แป๊บนะเพื่อนโทรมา ไม่นะฉีไม่นะ คนโทรเรียก family หรือเปล่าเนี่ยทุกคนโอ้ไม่นะ แค่เพื่อนเขาโทรมาเขากำลังโดนล็อบบี้ทุกคนเขากำลังโดนล็อบบี้จากฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่า โอเคนะคะทุกคนเขามาแล้วนะคะทุกคนซายุตกใจหมดเลยนะคะนึกว่าแบบว่าฉี่เพื่อนเราโดนฝ่ายตรงข้ามซื้อไปแล้วนะคะโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บทั้งที่ก็ไม่โดนก็เจ็บนะคะ เพื่อนเทเราเก็บไม่ได้นะคะทุกคนโอ้โห ซายุคุณเหมือนจะเจอแอสซิดเราถอยก่อนดีกว่านะแต่แอสซิดเขาจะใส่คริสซี่ของเพื่อนเรานะคะซายุช่วยซายุช่วยเพื่อนซายุช่วยเพื่อนซายุช่วยเพื่อนอ้าวคิสซี่คิสซี่โดนต่อคิสซี่ น่าสงสารคิสซี่เพื่อนรักคิสซี่เพื่อนรักของเราตายไปแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าแอสซิดก็ต้องสังเวยชีวิตเอาไว้ณที่ตรงนี้เหมือนกันนะคะทุกคนน่าสงสารเขาจังเลยนะคะ อุ้ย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 กิ้งผิดทุกคนกิ้งผิดอ้าเจ็บจังเลย ซายุกลับแล้วทุกคนซายุเห็นลิงนะคะซายุเนี่ยเป็นแบบว่ามาเฟียก็จริงแต่ซายุไม่บอกว่าไม่ห้าวกับลิงนะคะทุกคนเขาบอกว่าลิงเนี่ยแบบว่าเป็นซุนหงอคงไงทุกคนซุนหงอคงใช่ปะเราไม่ควรยุ่งกับซุนหงอคงนะคะทุกคนแต่เราก็ต้องช่วยเพื่อนไงทุกคนเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเกิดมาเพื่อเป็นสายซับไงทุกคนใช่แล้วล่ะ stun ไวโอมี stun อันนี้ป้าอันนี้ stun ป้าอันนี้ stun ป้าเฮ้ย ลูกพี่เก็บไปแล้วอ่ะอู้ สมแล้วนะคะที่บอกว่าเป็น family ของซายุนะคะทุกคนระหว่างนี้นะคะตอนนี้นะคะซายุก็อุ้ยคิสซี่ของเราโดนคิสซี่ของเราโดนคิวเล่นนะคะไม่ใช่คิวเล่นสิต้องเรียกว่ามันชื่อตัวอะไรนะทุกคนมันชื่อตัวอะไรนะไอ้ซายุเก็บไปหนึ่งแล้วเขาบอกตัวรับใช้นาย ทุกคนฝากตัวรับใช้นายบ้างทุกคน ทุกคนคิวแรกได้มาแล้วทุกคน นี่มันเส้นทางสู่มองโกเล่ family จริงๆนะคะทุกคน โอ้ เอสคาลิเบอร์ ไปเลยเฮ้ยลิงมาลิงมาลิงมาสยบกลัวจังเลยสยบกลัวจังเลยเอา ลงลงเดินผิดทางทุกคนเดินผิดทางนะคะทุกคน สยบช่วยเองค่ะฝากตัวรับใช้นาย เป่าหัวลิงกระจุยเลยทุกคนว้าวสยุต้องไปกับพี่เทนนะคะพี่เทนเรากำลังโดนลมปะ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 คิซี่คิซี่คิซี่อุ้ยแต่ว่าเทนเขาหลุดอ่ะ แต่เราก็เข้าป้าเข้าป้าเทนพี่เทนเขาเข้าไงพี่เทนเขาก็เข้าไงพี่เทนเขาก็เข้าไงทุกคนฝากตัวรับใช้นายไปอีกหนึ่งนะคะทุกคนโอ้โห ปังปังปังว้าว double kill มาแล้วทุกคน ทุกคนพลัง family แล้วสยจะไปช่วยนะคะสยกำลังจะไปช่วยนะคะ My Family รอแป๊บหนึ่งนะคะ My Family ว้าวสุดยอดไปเลยทุกคน อ้าว สยบคุมไม่ได้สยบคุมไม่ได้ อ้าวเสียใจอ่ะทุกคน อยากกิ้งไปช่วยเพื่อนแต่ว่าไม่บาสุก้าของซายุนะคะ เอาล่ะซายุบอกว่าไม่มีเพื่อนซายุก็จะบอกว่าเคลียร์คีปไปก่อนนะคะเฮ้ยแต่เพื่อนเอาอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน เอาก็เอาเลยค่ะเพื่อนโอ้โหเข้ามาถึง อุ้ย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 ซายุกำลังมาช่วยเพื่อนค่ะโอ้ย double kill ไปอีกหนึ่งค่ะว้าว เอาซายุเจ็บทุกคน ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อนี่มันพลังของ family อุ้ยทุกคนซายุจะโดนไอ้นี่ปะ อุ้ยตกใจหมดเลยซายุอ้าวซายุกลัวคิวเลนนะคะซายุกลัวคิวเลนไม่ใช่คิวเลนสิมันคืออะไรอ่ะทุกคนอ้าวซายุโดนอีกแล้วค่ะเพื่อนซายุโดนค่ะเพื่อน พวกผิดตัวมันคือแอซิด ไม่นะเพื่อนไม่นะเพื่อน เฮ้ยทุกคนมันเริ่มแย่แล้วยังไงนี้เกิดอะไรขึ้นนี้ อ้าวซายุโดนอีกแล้วซายุโดนลิงอีกแล้วซายุโดนลิงซายุโดนลิงซายุโดนลิงค่ะทุกคน นึกว่าเกือบจะตายไปซะแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ โชคดีจริงๆเลยนะคะที่เราไม่ตายโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้าม เกินต้าไงทุกคนพลัง family อะทุกคนรู้จักพลังของ family ป่ะเออ ตีป้อมดีกว่าเย้ ทุกคนเย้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  ฝากตัวรับใช้นาย เป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายอะไรนะคะทุกคนเทคนิคนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะขึ้นเป็น MVP นะคะทุกคนต้องเบียวมาเฟียก่อน <laughs> เอาละค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะคะคุณเป่าน้อยนะคะคุณเอสลิมนะคะคุณอาเธอร์ด้วยนะคะแล้วก็คุณเอลสุไม่คมด้วยนะขอบคุณนะคะที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะคะขอบคุณนะคะ